วอลเลย์บอลกันบ้างค่ะพี่เจ
ครับ
เมื่อวานลูกยางสาวไทยของเราชุด U20 ในชิงแชมป์เอเชียค่ะ ก็พลาดท่า แพ้ให้กับเกาหลีใต้ไป 1-3 เซตค่ะ เซตที่ 1 ก็ 21-25 เซต 2 25-18 22-25 แล้วก็เซตที่
อืม
4 23-25 ค่ะ ส่วนแชมป์ค่ะก็เป็นของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีนชุด U20 ที่เฉือนชนะญี่ปุ่นชุด U20 ไปอย่างสนุก 3-2 เซต ซึ่งรางวัลยอดเยี่ยมประเภทบุคคลของวอลเลย์บอลหญิงค่ะ ก็มีทีมชาติไทยของเราติดด้วยอย่าง น้องเฟิร์นวริศราสิทธาเลิศค่ะ หัวเสายอดเยี่ยมได้ตำแหน่งนี้ไปค่ะ แล้วก็ทางหัวเสายอดเยี่ยมอีกหนึ่งคนก็เป็นหลี่หยวนชวนค่ะ
ครับ
จากจีน เซตเตอร์ยอดเยี่ยมค่ะนีน่าคุมาไกจากญี่ปุ่นค่ะบอลเร็วยอดเยี่ยมเฉินโยอยู่ค่ะ จากจีน บอลเร็วยอดเยี่ยมอีกหนึ่งคนค่ะ จากเกาหลีใต้ก็คืออีจียอนค่ะ มีหลังยอดเยี่ยมมีกุ อาคิโมโตะค่ะ จากญี่ปุ่น แล้วก็ลิเบโรค่ะ เป็นของทีมชาติจีนค่ะซุนหวันจุนค่ะ ซึ่งเมื่อวานพอทีมชาติไทยของเราแพ้ไปค่ะ ก็ทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลเยอะเหมือนกันนะพี่เจ คือแมตช์นี้น้องบีมกัญจนาค่ะ ก็ได้ลงนิดเดียว ก็เลยทำให้แฟนวอลเลย์บอลเนี่ยเขาก็อยากเห็น ฟอร์มการเล่นของน้องให้มันมากกว่านี้ เขาก็เสียดายที่น้องบีมเนี่ยได้ลงนิดเดียว เขาก็อยากให้โค้ชเนี่ย ให้โอกาสน้องให้น้องเนี่ยได้ดึงศักยภาพของตัวเองออกมาโชว์ ซึ่งน้องเขาสูงถึง 178 ค่ะพี่เจ
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าถ้าน้องเขาเล่นกีฬา แต่เชื่อว่าเขาแบบจะสูงได้มากกว่านี้ ก็อาจจะทำให้ทีมชาติไทยของเราพัฒนาไปยิ่งมากขึ้นกว่านี้ ก็เอาเป็นว่าเอาใจช่วยให้กับวอลเลย์บอลหญิง U20 โค้ชแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยนะคะ
ครับหลากหลายความคิดในโซเชียลมีเดียนะครับก็ผมว่าการเช็คกระแสก็ไม่ใช่ทำให้เราแกว่งไปแกว่งมาตามโซเชียลหรอกแต่มันเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
กระจก
อืม
สะท้อนมันก็ไม่ต่างสื่อมวลชนหรอกแต่ว่าณวันนี้เนี่ยแค่
ใช่ค่ะ
ทางสื่อมวลชนบางสำนักได้กระทุ้งไปเนี่ยสมาคมก็ไม่โอเคซะแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับแค่นี้มันก็ไปกันต่อยากคือเอาเป็นว่ามันต้องเปิดกว้างในการรับฟังความคิดเห็นเพราะมันคือการ
อืม ใช่ค่ะ
ทำงานเพื่อส่วนรวม
อืม
ของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยย้ำว่ามันคือแห่งประเทศไทยมันไม่ใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แห่งหนของใครคนใดคนหนึ่งอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องชัดเจนในเรื่องของการพยายามทำเพื่อให้มันพัฒนาได้จริงๆเพราะวันนี้
อืม ค่ะ
คุณจะบอกว่าเฮ้ยเราอยู่ระดับโลกก็เราอยู่มาตั้งนานแล้วอะ
ใช่ค่ะ
แต่เรายังอยู่ตรงนี้
อืม
คือชาติอื่นเขากำลังจะตามหลังเรามาแล้วนะ
ค่ะ
ทำไมเราไม่คิดถึงการมองว่าเฮ้ยเราจะขึ้นไปมากกว่านี้ได้ไหมไม่คือไม่ต้องขึ้นไปไกลหรอกแต่น้อยตั้งเป้าทำจริงจังเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าขยับอันดับโลก top 10 เนี่ยมันไม่ได้ยากนะเพราะวันนี้ถ้าเราบอกว่านักกีฬาตัวเล็กแล้วมันมาถึงจุดนี้ได้ไงอ่ะก็เพราะว่ามันรู้วิธีการแล้วไงว่ามันจะเล่นแบบไหนที่จะชนะเขาใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันต้องแก้ได้สิ
ใช่ค่ะ
ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ